นี่ทุกคนเส้นซีเมนต์ขอบคุณน้องด้าตามเนาะป้าเต็มถาดเลยสิกินหมดบ่อยนะหาให้น้องกิ๊กซีมก่อน อืดวันนี้น้อง
ต้องใส่บ่วงนะคะ ถ้าบ่ใส่บ่วงก็คือสิได้ยืนกิน
อืม
แบบ
แซ่บอยู่เนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวตั้งกล้องกินกันเลย คุณ
พี่น้องมันบ้านมือ
ก่อนก่อนที่กินต้องมีอันต้องมีลีลาก็ได้นะแทกแทกเลยแม่
เรากินแล้วเรากินเส้นกิน
โอแม่
แม่
อืม
ห้าสิบค่ะ
เออเออ
ห้าสิบแม่เราพอดี
ครับมันคือสีแดงมันห้าสิบ
อันนี้ห้าสิบ
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองไล่บรรยกขึ้นถึงห้าสิบสองโอ้โอ
ห้าสิบ
สู้
้
สอง
อยู่เด้
สูงอยู่ไหน
แม่ถ้าลูกถ้าแม่ไล่อันไอ้กิ๊ก
ตอนจะได้กิน
ไล่ให้ลูกวันนั้นลูกส่งแม่สี่สิบหก
อืม อืมสี่สิบหก
อะไรอย่างนี้แม่
แล้วไปคือหนึ่งสองสาม
สบายดี
สบายดี สบายดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับช่องของ
ดีมด้าสาวน้อยน้องสา
วันนี้นะคะ ทุกคนน้องกิ๊กเนาะมาลิ่นนำกันเลยว่าตำข้าวปุ้นสู้กิน
ต้องเที่ยงก่อน
แม่นไม่ไผ่ก็เป็นไข้เด็กก็เลยแบบตำแบบเผ็ดๆบางทีเซาเป็นไข้ก็มีอืม
มาสิบสองฟอนฟอนเหรอ
ยัง
ก่อนแล้วอ่ะเออตอนตอนเช้าได้ยินเสียงเพลงกันตัว
อืม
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 เอาได้ทุกคนมากินตำปุ้นด้วยกันนะคะนี่ตำบักหลายๆกินหมดบ่อยน่ะ
มดขึ้น
หมดวะไว้ใจได้แบบนี้เพิ่มกิน
อะไรเนาะแม่หมด
อืม คือเมนูด้าเหรอ
ฝีมือน้องด้าแม่
ที่มือน้องด้า
พกยังขึ้นเอาบอลลอนนะได้มาคนอยู่พี่เอา
ได้เลย
ได้ยินว่าน้ำปลาแดงให้จนมืด
น้องหนาวนะไม่ใช่หลายบท
บุส้ม
อืม
ส้มเถอะบ่
ชอบเลยจ้ะ
เออ
ส้มเถอะบ่
อ้าว
เอาเลย
คือใส่มักรสเดียวกันเนาะ
พอดีแซ่บ เออพอดีแซ่บ
เรียกส้มจาง
มันมันมักเผ็ด
บ่คือส้มเผ็ดหรอกเออบ่ส้มบ่เผ็ด
ส้มอะไร ส้มหน่อยหนึ่ง
เผ็ดน้อยหนึ่ง
แล้วก็
น้อยเดียวน้อยเดียวบ่ได้ละ
เผ็ดจืดหน่อยหนึ่ง
มีมักส้มจาง
ส้มแดงพอดีแซ่บ
ไม่มีส้มเลยนะส้มเลย
คือมันยังผสมยังอยากใส่บักหนาวอีก
ว้าว น้องนาใส่ก็ใส่น้องหนาวให้แม่
ไม่ใช่น้ำตาลเนอะเดี๋ยวจะก็มาใส่ให้ผมเริ่มห้างได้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 ถึงส้มเลยมีแต่ส้มไปที่
แซ่บ
ทำให้เธอต่ำนี่เค็มมาก
เค็มเลยแล้วเหรอ
อืม แกงกินนะชิมคำเดียวพูดเลยว่าเป็นแถวเห็ด เค็มทุกอัน ชิมไข่ก็เค็ม เค็มขึ้นมือ
ฝันหาว่า
ไข่ดาวได้เค็ม เออเค็มก็เด็กไส้อันสักหนึ่งนะ ไข่ดาวได้
ก็ที่อุไรพูดอยู่
อือ อืม ข้าวเปียกแม่ง
โอ้โห ไปดูตักแม่ดิน
ข้าวเปียกเค็มเค็มจนขึ้นเลย
ปลาเด้อเป็นผมเป็น
และ
โอ้ย
คลื่นเลยนะ
เออ
มันไม่เห็นนี่ลูก
เขาเคยได้
ใส่ปะ
มันเจ็บอะไรทุกอย่างเหรอ
ปรุงเค็มเปียกแหละเค็มแบบอื่นนะ
ว่า
มักเค็มของจริงนะ
มันงานใส่ถือกันได้มันเรียกไทยลีเนาะ
อืม
ส่วนถ้ากินน้ำเลยมันมันออกเลย
แม่เบิร์ดก็เอาเข้ามาให้เนาะเพื่อฮอนทองเอาที่เข้ามาพร้อมอันนี้มันเจียวปลาแดกปลาร้านี่ แซ่บไหม
โอ้
อันนี้มันก้นปลา
มันเป็นปากกาจะไปอยู่นี่มันไม่เอาเอาดีเลยเนาะ
มีก้นปลาเนาะ
น่าวน่ะ
หน้าวะเขาพูดว่า หัวมัน
แต่ว่าโตพอดิ
โอ้โหมือโคตรเย็น
น่าอะไร
เป็นไงนอนเขา
โอ้กับมีเยอะเนาะปีนี้เนาะ
เอาคิ้วไปเลย
แฟนคิ้วเลย
เออ
เต็มที่นะ โอ้โห
เขา
โอ้ยมากเลย
ไปไปคนนี้
ท่วม
มันเป็นน้ำที่ท่วมหม้อเนาะตกมันมืดมืดเย็น
อย่าท่วมได้เขาให้เป็นเกี้ยวละ
นี่เป็นที่วางยางมาเลย
เป็นเกี่ยวละ
หาพูดเอาแบบอาจารย์เนาะ
ฟ้าเขายังบ่เป็น
มันก็เพิ่งเข้าตู้ไอ้ก่อนนะ
เจ็บเสียเขาหอมมันเบิ่งเข้าตัวละสูงสูง
เยี่ยมเลย
อันนี้น่ะ ทุกของข้างยังอยู่หัว
เขาให้ไม่ใช่เสียงฝ่าย
ตอนนั้น
ไปแทกเบื้องเด้อแค่วันทางหน้าประตูนะ
งามเกิน
นี่นางนี่พี่
ซุ่มนะ เราเชื่ออะไรดี
เขากุ๊กกิ๊กเหรอ
ของเขามีเขาเขามีแต่อันค่ายเอาไง
ซุ่มนึ่งเขา ได้ดิ มาลักเขาให้มันสุ่มนึ่ง
เขา
เขากุ๊กกิ๊กมันง่ายแล้วเขาให้ฮันก่อนมือไปเอากาไปอย่างนี้
เนาะ
เขาให้ระเบิดเยี่ยมเยี่ยม
เออแล้ว
ไก่หัวคุดเลย
เออเดี๋ยวกากุ๊กกิ๊กนะเขากุ๊กกิ๊กมันกินง่ายเลยเนี่ย
วันเดินที่รับจุดต่อทีเนี้ยค่ะ
ฉันใหญ่เหรอ
แห้งตายเขาเลย
โอ้โห
กินง่ายกินยาว
แม่ตาย
เขาว่าแบบเขา
ไม่เข้าลายให้เนาะ
เขาให้มาได้ไล่ได้หรอมันง่ายเนาะ
ง่ายต้องเป็นบุคคลที่ชื่อเนาะมันม่วงไม่ได้เนาะ
บอก แม่ตาย เขาทำไอ้กุ้งสู้กันนะพอดีได้กินแล้วพอดีได้
ใส่ไวๆใส่กัน
ไงกิ๊ก เข้าไอ้กิ๊กแม่ตายสักนิดนึงเลย
เขาเขาแบบโอ้โหต้นใหญ่ปะ
อ่ะ เข้าเราขนาดใส่อัน จักอันเม็ดนึงมาแป้งอะไรไล่
โอ้แม่เหรอ
แม่น
จักสูงเท่านี้นะ
อยากถึงเราเจ็ดสิบ
งั้นยักสูงประมาณเท่านี้นะ
นี่นั่งจะให้ดูชมมาสิสั้นแล้ว
สิบ สาวห้าสิบ แปดสิบเก้าสิบ สองร้อยสิบ
โอ้โห สูงสองร้อยเลย
นะ ยักษ์ยักษ์ที่เดียว อืมยักษ์สูงประมาณเท่า ไม่เก้า
อ่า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 ที่เขาเอาคิดกันเลย
มันคืออ้อเลยวะ เดี๋ยวก็ตาย แบบนี้เอ้า สูงมันเป็นมีทางหลังเลยได้แค่เขา
ห้ามันหุ้นเด้เป็นห้ามันหุ้น
ห้าหุ่น มันหักเองหรือว่าบักบักเนาะ มันช่วยกันอยู่ แม่ฝัน แม่ไปเลยบักแกเสีย
แม่ฟันมาแม่ตีไปแม่แม่ตีไปมันจะดีบักเตะเตะเตะ
เออที่หน้าบ้านเขาผู้เดินกันดวงมาฟ้าตรงมุ้งของจะ
เรามาขึ้นเหรอ
มาที่มันเนาะตามช่องหมูกาย
เกิน
แล้วตอนเราจองวันนี้เนาะ
อืมอืม
นี่แม่ทำนี่ให้ได้เนาะตอนนั้นให้เราไม่เนาะ เราปุ๊บตอนทำนี่มัน ง่ายเนาะเนี่ยตอนนั้นเด็กสูงจนห้าจนสองเวลาเพื่อนมาทวงแม่บักกินเออส่งคนเลยอีก
ยังคือว่าดิน
มันได้เหรอนี่ โอ้โห เออ
เออเออไม่ก่อน
เวลาคุณ
แล้วที่เขาอยู่เป็นเรื่องของเขาอยู่
เวลาต้น ต้นนั่นเด้อต้นนั่นเด้อลูกนาบานและบักกิน บักกินเมื่อไหร่ ยังหมด
ง่ายกว่าก็คือเมื่อ
เหงื่อนี่ก็บักกิน อยากขับไปอยู่ต้นไม้สู้เลย แต่เราม่วงเลยนี่
หน้าบ้าน
ที่บักอะไรเนี่ยฮะ
มา มาบ้านหลังนี้
เออที่บักเลย
ทำอย่างไรบ้าง
โอ้ยหนาวกินข้าวอะไร พักสิ อย่างนั้นน่ะ จับมันเลยเหรอ
เย็นเลย
จะเอาเสื้อแขนยาวกันนึกไหม
มาลุ้นกันว่าอันจะกินเมื่อบ่ตำปุ้นนี่นะ ซื้อสิบพันมาตำหมดเลย
หนาว
น้องดีบอกน้องดาว่าตำครึ่งนึงพอเด้อ มาเบิ่งจ้ะ
ว่าตันเดอร์ว่าตันเดอร์
เราเราบอกได้ยังเด็ก
อืมว่าเราวันนี้
ถามแม่ฉันถามแม่เอกตำมดเลยว่าแม่กับโมน้อยไล่เลยตำเคยกินกินมดเลย
อืม
น้องบัวลีไม่ใช่มีกระเป๋า
นี่
อืม
เนี่ย
น้องบัวลี
ไอ้ว่ามันหลายเทื่อ
กินซ้อยกัน
มันใส่กระเป๋าคนเก็บมาจากเลย
โอ้
อืม
ช่วยกัน เมื่อ
มืออื่นไอ้กิ๊กเฝ้าเมืองมืออื่น
นั่งยี่หัวบ่มืดบ่ไปใส่
โอไปบ่ได้แน่หนาว
มันถึงมักไม่จางอ่ะแต่ต้มปลาก็จางถ้าต้มปลาจางๆมันกุ้นก็บ่แซ่บ กุ้นมันก็บ่แซ่บ
น้ำต้มป่านี่มากขึ้น
อืมต้องใส่มันเค็มๆนิดนึง
มันไม่มักจางนะมักเผ็ด เริ่มเผ็ดได้ไหมนะ
ปากเริ่มบาน
มันฮ้อน
เริ่มบานออกบานออก
เริ่มบานแล้วค่อยได้กินหลาย
มันฮ้อน มันฮ้อนมื้อนั้นไอ้แม่ก็สิซื้อมาให้กินอยู่แบบซี่มันมีมันหนาวมันเป็นหวัดมันเป็นอะไรซื้อ
จังเลยล่ะเอาไปเสริมปากกันไปเถอะ ยังกินตอนแรกน้อยยังกลัวซื้อ
บอกเป็นว่าดอก
ข้าว
ซื้อมาแม่สิจัดการให้เบิ่ง เอาไปต้มเอาไปต้มมันค่อยอ้วนค่อยบ่เจ็บคอ
ก็เป็นอะไร
เออน้องแม่น
ไม่กินเลยมากกินมากอะไร มันก็จะขึ้นเลยครับ แม่แล้วไม่ยัง
มันมักกินไม่กิน
แม่
อ๋อเขามักกินไม่กิน
นั่นไม่ยังเพราะว่า
เป็นบ้าที่กิน
กินแซ่บ ก็กินแบบมันรสชาติ
ละ ตูมากกว่า
เนี่ยมันเคยกินใช่ไหม
น้องมาก
มันแบบซ่าอะไรนี่
แต่แม่ไม่กินกิน เป็นนี้
เป็นเหรอเป็นมันเป็นเลย
ฮะ
นะเป็นเลยเป็นอะไรเหรอฮะฮะ
ไม่ได้เอากินก็เป็นเลย ก็จะมันเรื่องละสิวะ
ต้องเขาเหรออืม
เนาะ
สุดยอดเลยเหรอ
แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเพราะซื้อมาน้องคิดถึง
อะไรวะพ่อซื้อมาเขาเขาบอกว่าซื้อมาเขาแบบ มาเลย
เอา เอาคุณเป็ดคุณ
รสสีแดงๆออกสตรอเบอรี่ซ่าๆเนาะ แซ่บ
เพื่อน
สีแดง
มีสีแดงเหรอสีอะไร
สีแดงกับสีเหลือง สีแดงออกซ่าๆรสสตรอเบอรี่
เขาคือ กินเจียวมาแดง
ยังบ่เคยซื้อกินคนเดียว สีแดงซ่า ซ่าแซ่บ
เจียวกับแดงกับแซ่บกัน
เออ ไม่ได้กินสีเหลืองสีแดง ว่าสีแดง สีเหลืองมันซ่าโพด
หน้าอะไรติดถ้าบอกจะไม่หน้ามันติดเลย
เออ ไม่รู้หน้ามัน
เอาแล้วพูดแบบธรรมดา
ปกติเย็นจนหมด บอกตีนแห้งเย็น
โอ้โห
ตีนแห้งรู้สึกเลยว่าแห้งเย็นอยู่
โคตรเย็น
ไปแช่แข็งเนี่ย
อืม
ออกไปนึงมาประกาศลงผ้า
มาเนาะ
มา
ที่เรียกว่าเป็นคุณฮา
ฮะ
ที่เรียกว่าเป็นคุณฮาเลย เอาไปใส่เนี่ย
ผมก็ติดบ้านเลยอะยามหน้านี่ก็หมดแล้วเนาะ
ดีเหรอ ลูกมันไม่ลูก มันดีเหรอ
แม่น
เออเอาน้ำหวะ น้ำมาใส่หวะ
เรื่องกันที่นู่นคือกัน
มันอยู่
โอ้สีคือกันเลยแฝด แฝดได้ สาวคือแฝด
แม่แม่คนละแม่
กินน้ำก่อนเพชร
ตอนนี้คืออาการของมันเกลือ มันกินละฮ้อนไม่กินมะนาว
เออแม่เออ ลูกแห่งหนักก็เก้าสวยคิดกันนี่ก็บ่เอา เออเอาไป ไปกิ๊กยังหัวบันนี้
อ้าวไม่งานเลย
วันนี้ได้ค่อยกินได้เหรอ
อันนี้ให้กินให้ฮ้อนให้กินฮ้อนให้ได้กินแล้วให้มะนาว มันอยู่พี่นู่นยังบ่ดังเขาเขาอยู่
อ๋อ
โอ้ย
จะขึ้นไปเยี่ยมหลังคาขนาดเลย
ตัวนี้เหรอ ตัวนั้นเนาะเขาขึ้นตลอดเนาะ
เออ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 
เขาขึ้นตลอด
เออเฮ็ดอันนี้ไม่รู้แบบ
ตอนนั้นมันมันน้อยอยู่ก็เลยบอกไปทางผัก
ขึ้นมาน้ำไปล้างเอา
อันนี้นะไอเดียมตอนนั้นนะ
เออ
เรียกว่าแต่ไม่เอาสั่งกันแต่ไม่ได้เอา
ใกล้ไปใกล้มา
เอาน้ำร้อนหวานน้ำหรอ
สังกะสีใส่ แม่ก็พ่อไปเหยียบ
ใกล้ไปใกล้มาพูด
กับไรดี ส่วนเฮาพากันดื้อเลาะเหยียบแผลโอ้ย
อืม
เบิ่งมา
เหยียบเหยียบเหยียบมาเหยียบเหยียบมา
เออน้ำมัน
ตอนนั้นคงไม่ใช่ถังสี
มันร้ายแถวแปะอันขึ้นไปนะพ่อใส่เป็นแผลอันเลยแผลหนาๆแบบลงน้ำแล้วก็เข้าไปนั่งลิ้น
เอาไว้เอาไว้แต่น้ำจะค่อยปะ อ่ะคุณแม่ก่อนไหม
แพ
น้ำ
โ
โคตรพักเลย โคตรบูนะกันเนาะ
อ้าว แม่โตพ่อโตไปไหนแล้วโตยังไง
งั้นพ่อเป็นไข้เป็นเลย
เออ ยืนโต พ่อมือแช่นั้นยืนนั่งแช่
เออเพื่อนเรามันก็กินยากเนาะคือที่ขาสั้นมาต่อแบบต้นมาแล้วปะหมูย่างเลยนะ
แต่ว่า ไอ้ดิมบอกค่ะ
บ่บ่บ่แปลงขึ้น
อืมตอนนั้นเราเอาไม้ ไม้แบบพูดอันนั้นหนาขนาดน้องหักอ่อนเนาะ
ไงเอฟ
เราน้ำไปล้างให้คุณหลา
เสียใจนะ
หักบ่หักเนาะดิเนาะมันอ่อนเหี่ยวไปตรงกลางต้น
แม่ไปล้างให้บ่ ไปน้ำล้างให้เนาะ
โนมันโนมา
มะม่วง ลมแต่ละเทือปิ้วคุณกำพรยังมักอัน
เจ็บแค่มือกินด้วยกันไม่ล้างเรากินให้
มา เนี่ยนี่แต่ละเทือกำพรมาก เด็กตั้ง
เป็นไงมาเจอเฮ้ยตก
พ่อจะเอาไม้ไปดังไฟ
นี่เหรอ
ฮะ
นี่เดี๋ยว
ตอนนั้นลูกกับตอนนั้นไอ้ดิเอาไม้อันเอาไปเสียบไว้ข้างกลางต้นมะม่วงค่ะเด้เราลิ้นไปลิ้นมาค่ะเด้ เดินไปเดินมาคือใส่พ่อเพื่อลิ้นพ่อเอาไม้ไปดังไฟ
เอาดิมาไม่ดิไม่ล้างเลยดิ
เมื่อไอดีผมถึกเอาไอดีไปริมน้ำ
ก็ได้ก็ยี่ทำเลยกันแบบว่า
เรียกกับแบบนี้ อืม
เป็นอยู่
เอาผมเผ็ดละดิเอา ผมเผ็ดละ
แล้วสูงแต่ละเหือ
เอาไปเอาไปละ
ไม่เหงา
เอา เสียงลงแล้ววะ
นี่แบบกินไปกินมาก็ใกล้สิหมดแล้วเนาะเหลืออีกน้อยเดียว เป็นยังไงน้องดักก็จะได้นั่งแบบนั้นเลยความอิ่ม แซ่บบ่กิก แซ่บหลายเนาะ นี่ ท้ายก็เหลือน้อยเดียว แบบอิ่มอิ่มแห้งเลยค่ะ มันจะไหนกินน้องได้ต่ำแล้วแซ่บบ่ แซ่บเนาะใส่ได้อืม โอเคถ้าสำหรับคลิปนี้น้องดีมและน้องด้าน้องกิ๊กก็ขอตัวลาไปก่อนส่วนคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่พี เอฟ ซี บกดข้ามโฆษณาให้น้องดีมน้องด้าจังหนึ่งฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมและคลิปต่อไป
แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดิมน้องลา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ ตอนแรกคือว่าสิบมืดแบบชั่วจานสุดท้ายเหลือน้อยเดียวเลยได้กินลิ้นไปกินลิ้นมากับมืดแล้วเนาะ แซ่บแพงนี้นะน้องกิ๊กมาเล่นหนังแต่แบบไปสั่งบุญคือกิน
เผ็ด
เหมือนน้ำแจ๊กจอกแล้วก็พูด
ตุ้มเดียว